นี้มีรายชื่อแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ประกาศ <laughs> อย่างนี้ครับได้ฝากฝังหรือว่าเพิ่มเติมอะไร กับ
อ๋อเขาก็อยู่กับผมอยู่แล้วครับเขาก็ เป็นไปตามที่ผมทำงานร่วมกันอยู่แล้วเขาก็เห็นภาพที่ต้องทำต่อสานต่อแล้วครับ
การันตีฝีมือแม่ทัพท่านใหม่
การันตีครับ การันตีครับ ครับขอบคุณครับ
ตั้งแต่ตั้ง เป็นรองแม่ทัพก็ไปดูแลเรื่องนี้
ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเราไม่หนักใจเลยนะพี่นะ
ไม่หนักใจเพราะก็อยู่ ในพื้นที่ท่านแม่ทัพก็ทำงานร่วมกับท่านมาเป็นรอง
ครับแล้วตอนนี้อย่างปัญหาชายแดนอะไรเนี่ยเราดูแล
ก็มันก็ดูแลก็กำลังพลเราก็พร้อมอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่มีครับเก่งบอกว่าไม่มีมันโตไม่
ตรงนี้
นั่นแหละฮะ
ช่วงรอยต่อ จะต้องติดตามข่าวสารไปจนถึงการประเมินว่าเราจะต้องขยับ
มันไม่มีอะไรต่อหรอกก็อยู่ด้วยกันกับแม่ทัพปกตินั่นมาอยู่แล้วบางทีถามว่ามีอะไรต่อไหมก็อยู่ด้วยกันทำงานร่วมกัน
สถานการณ์ตอนนี้ดูแล้วยังมีการยั่วยุอยู่ไหมตอนนี้
ภาพมันก็เป็นเทคนิค เขาอยู่แล้วที่เขาจะยั่วยุก่อกวนต่างๆแล้วแต่ว่าเขาจะใช้มาตรการทางทหารการเมือง สลับไปสลับมาแล้วก็ต้องระวังเตรียมพร้อม
ในขณะที่ยังคงมีพี่น้องทหาร ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตย อยู่ทุกวันทุกคืน สิ่งแรกที่ผมจะกระทำ คือสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงทุกหน่วยในกองทัพอากาศเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อรับคำสั่ง ผมไม่คิดว่า ผมจะมีเวลา มาเลี้ยงฉลองการรับตำแหน่งหรือรับการแสดงความยินดีใดๆในขณะที่ยังคงมีพี่น้องทหาร ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตย อยู่ทุกวันทุกคืน สิ่งแรกที่ผมจะกระทำ คือสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงทุกหน่วยในกองทัพอากาศเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อรับคำสั่ง ผม คิดว่า เราไม่ได้ต้องการสงครามครับ แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพเราต้องพร้อมรบครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ในเรื่องของการใช้ประโยชน์เนี่ยถ้าใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ดี
มองว่าควรที่จะรื้อถอน หรือใช้ประโยชน์ร่วมกันในมุมมองนะ
เราต้องไปพิจารณาดูว่า ข้อตกลงที่เราจะคุยร่วมกันเนี่ยเป็นไปได้ออกมาจะออกมายังไงนะครับเพราะว่า ในการที่เขาก่อสร้างเนี่ยบางครั้งอันนี้เราต้องเรียนว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยการตรวจการระบบตรวจการของเราก็ ไม่ได้ขึ้นไปทุกวันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจะ อยู่ในเขาเรียกอะไร ถ้าเรามอง สภาพพื้นที่เทอเรนของภูเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยจะอยู่บริเวณ เขาเรียกอะไร เหวมากกว่าแต่ทางด้านเขาก็เป็นพื้นที่ราบนะครับการดำเนินการอะไรต่างๆก็ต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบพอสมควรเหมือนกัน ในเรื่องของการใช้ประโยชน์เนี่ยถ้าใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับถ้าเกิดว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันไม่ได้แล้วก็คุยร่วมกันไม่ได้ก็คงจะใช้วิธีกดดันจะให้หาวิธีไหนวิธีใดวิธีหนึ่งที่ดำเนินการครับ
ประชาชนเขามองว่าคาสิโนเนี่ยจะใช้ประโยชน์ร่วมกันยังไงสมมติถ้าเขาสร้างมาแล้วเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ร่วมกันยังไง
เราไม่มองว่าเป็นจะเอาไปทำคาสิโนเลยครับ
ครับ
ผมมองที่อาคารอย่างเดียวเพราะอาคารที่เขาสร้างไว้เนี่ยมันอาจจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อาจจะเป็นจุดตรวจการร่วมกันได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ผมมองอย่างนั้นนะผมไม่ได้มองว่าตรงนั้นเป็นคาสิโนผมมองว่าตรงนั้นเป็นอาคารนะครับเพราะว่าเราผลักดันไม่ให้ใครมาใช้ประโยชน์แล้วนะครับ
ครับ ในพื้นที่ 18 จุดที่มันมีการลุกล้ำมาก่อนหน้านี้ปี 64 ที่จังหวัดตราดนะครับจนถึงตอนนี้รายงานนี้มีการลุกล้ำมาเพิ่มหรือว่ามีการขยำกัมพูชาเพิ่มเติมไหมครับปัจจุบัน
ตามที่ได้รับรายงานที่ผมตรวจสอบเนี่ย จะไม่มีการมาเพิ่มแต่เพียงแต่ว่าบางจุดเมื่อเราประท้วงแล้วเขาหยุดสร้างไปเลยบางจุดเมื่อเราประท้วงแล้วเขาก็ ยกตัวอย่างคูเรตบางคูเรตเนี่ยเขาก็กลบ ยกตัวอย่างถนนบางสายนะครับเขาเมื่อเขาทำแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ด้วยสภาพภูมิประเทศอาจจะเลี้ยวเข้ามาในประเทศไทยเราก็บอกว่าไม่ได้นะอันนี้วันนี้เป็นพื้นที่ของเราเขาก็หลีกเลี่ยงออกไปทางอื่นเป็นนั้นไปเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ส่วนใหญ่ฐานที่มั่นทางทหารเนี่ยตามที่เราตรวจสอบก็มีแค่บ้านชำระเท่านั้น